อังอังอัง ค่ะ มาตามสัญญาแล้วนะคะ วันนี้พี่พึ่งจะมาทำโดเรมอนให้น้องๆ เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าทำยังไง ทำไม่ยากเลยค่ะ รับรองว่าต้องถูกใจทุกคนแน่ๆ ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เตรียมพวกอุปกรณ์ กระดิ่งพวงกุญแจ แล้วก็สายยาง สายยางสีฟ้าที่จะทำหัวโดเรมอน แล้วก็สายยางสีขาวที่จะทำตา แล้วก็ช่วงตัวของโดเรมอนนะคะ ใส่สายยางที่เราตัดพร้อมไว้แล้ว คือหัวโดเรมอนเนี่ยอยากได้ใหญ่ขนาดไหน เราก็ตัดตามความต้องการได้เลย ลอง ลองโค้งกลมๆดูว่าต้องการไซส์ไหน แล้วก็เหลือลวดทั้งสองด้านเพื่อที่จะเอาไว้ทำแขนขา ฝั่งละคืบ พอม้วนกลมๆเสร็จแล้วก็ใช้ปลายลวดสองด้านพันกันหนึ่งรอบเพื่อที่จะ ได้หัวที่แน่นขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะทำแขนขา แขนขานี่จะใช้สีขาว นี่คือตัวตัวของโดเรมอนนั่นแหละค่ะ ตัดมาเท่าๆกันนะคะ ประมาณ สี่นิ้ว ไม่เกินสี่นิ้ว ก็กะกะเอาก็ได้ค่ะ สองข้างเท่ากัน แล้วก็พับเป็น เป็นมือก่อน เป็นช่วงมือก่อน แล้วก็เหลือเป็นช่วงขา มันก็จะเท่าๆกัน แล้วก็พับเข้าไป ย้อนขึ้นไป เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนขา ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง ตอนนี้ก็ได้ตัวโดเรมอนแล้ว อันดับต่อไปใช้ลวดเบอร์สิบแปด เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ ส่วนหัวเนี่ย หัวและตัวเนี่ย เราใช้ลวดเบอร์สิบห้านะคะ คราวนี้เราจะมาทำตัวโดเรมอนให้มันอ้วนขึ้น อันนี้คือ ใช้สายยางเส้นเล็กลงมาหน่อย สีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้ เตรียมลวดมา สักประมาณสี่คืบ เป็นลวดเบอร์สิบแปดนะคะ เบอร์จะไม่ใหญ่มาก ใส่สายยางที่เราตัดเตรียมไว้เมื่อกี้ สายยางเส้นนี้ ที่พี่ตัดไว้นี่ก็น่าจะประมาณ เก้านิ้ว เก้านิ้ว พันม้วน เป็นจาน หรือจะคล้ายๆโลลิปอปนะคะ ใส่ไปใน ในลวดเบอร์สิบแปด กะประมาณกึ่งกลาง แล้วเหลือปลายลวดทั้งสองด้านเท่าๆกัน เพื่อที่เวลาเรามาพัน พันที่แขนของโดเรมอน เหลือลวดมาพันที่แขนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลากโยงไปพันที่ขาด้วยเพื่อที่จะให้ตัวของตัวการ์ตูนเนี่ยแน่นขึ้น คืองานลวดเนี่ย บางทีมันก็ต้องมีความโชว์ลวดนิดนึงนะคะ พันเป็นเกลียวที่แขน พลิกมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็โยงมาพันที่ขา ลวดเบอร์สิบแปดเนี่ยมันจะไม่แข็งมากนะคะ เด็กๆก็สามารถทำได้ ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน พันไปประมาณ สี่ห้า เกลียวแล้วก็ตัดแล้วก็ใช้คีมหนีบ คีมที่พี่ใช้นี่เป็นคีมปากจิ้งจกนะคะ ชนิดมีฟันหรือไม่มีฟันก็ได้ แล้วก็คีมตัดหนึ่งตัว เก็บทรงลวดนิดนึงเพื่อที่จะให้มันไม่ยื่นออกมา เสร็จปุ๊บทำเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า มันยังเปลือยอยู่ อ่า ต้องปิด แต่รอบนี้ไม่ต้องใช้ลวดยาวมากนะคะ เพราะว่าเราจะแค่เกี่ยวที่แขนนิดเดียว ก็ใส่สายยางลงไป แล้วก็พันเหมือนเดิมเลย เป็นจาน ม้วนม้วนม้วนเหมือนโลลิปอป เสร็จแล้วก็จะเหลือลวดสองด้านไว้สำหรับไปเกี่ยวที่แขน เอาฝั่งที่ไม่เห็นลายลวดนะคะ แปะเข้าไปที่ลำตัวของโดเรมอน แล้วก็พันเกี่ยวที่แขน เพื่อที่จะให้โดเรมอน มีหัวกลมๆ แล้วก็มีตัวกลมๆ พันไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่า ลวดที่แขนมัน มันก็จะหนาเกินไป ก็จะพันนิดหนึ่ง แค่ให้ตัวมัน ติดแน่น แล้วเราก็หนีบเลย อ่า ทีนี้ก็ เหลือหน้า จะมาทำหน้ากับตา มันจะเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ตัดสายยางมาประมาณ สองคืบกว่าๆ โอ้ยไม่ถึงอะ สองคืบพอ สองคืบเล็กๆ ใช้ลวดเบอร์สิบห้านะคะ ทำช่วงช่วงตา ม้วน จะเหลือลวด สองฝั่งเนี้ยเท่าๆกันประมาณ ฝั่งละสองนิ้ว เพื่อที่จะเอาไว้เกาะเกาะที่หัวของโดเรมอน พันเป็นจาน วนวนวน ขนาดไม่ต้องใหญ่มากนะคะ จะเป็นตาของโดเรมอน แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน พยายามดูวิถีลวดนะคะ ให้มันไปในแนวเดียวกัน หมุนหมุนหมุนมาไปในทาง เข้ามาจดกันพอดี เห็นไหมคะ พอพลิกอีกด้านหนึ่งจะเห็นว่าวิถีลวดมันจะไปในทางทิศทางเดียวกัน ทีนี้เราก็จะค่อยๆโค้งแต่ง เป็น เป็นช่วงแก้มของโดเรมอนกับตา เห็นลวดที่เหลือใช่ไหมคะ นั่นแหละ เราจะไปเกาะที่หัว แปะเข้าไปเลย แล้วก็เกี่ยวลวด พับลวดลงไปเลยนะคะ พอเราจัดทรงได้ที่แล้วเราก็เกี่ยวพับลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตัดลวด ส่วนเกินออก แล้วก็หนีบเก็บคม เก็บความแน่นเข้าไปได้เลย นี่เราก็จะได้หน้าโดเรมอนแล้ว ทีนี้จะเหลือหนวด เรามาทำหนวดต่อ จะต้องมีจมูกด้วยนะคะ ก็จะใช้สายยางสีแดง ตัดมาไม่ต้อง ไม่ต้องยาวนะคะ ประมาณหนึ่ง เซนกว่าๆ ไม่เกินสองเซน เพื่อที่จะเอามาม้วน หนวดเนี่ยน่าจะใช้ลวดประมาณสัก สอง สองศอก เผื่อเผื่อ เผื่อไม่พอ ถ้ามันเกินเราก็ตัดออกได้ ม้วนเป็นเล็กๆ เป็นจานเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้ ใช้ลวดม้วนทับลงไปอีกรอบหนึ่งเพื่อความเนียน ดูองศานะคะ องศาจะได้ประมาณ เห็นไหมคะ ทั้งสองด้านให้มันองศาเท่าๆกัน เสร็จแล้วเราก็พับ พับลงมาเป็นหนวดอันแรก แล้วก็หนวดอันที่สอง ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ งานพวกนี้ถ้าทำบ่อยๆนะคะ ก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆ อันแรกอย่าเพิ่งท้อนะคะ มันก็เหมือนการวาดรูปนะคะ สังเกตไหม เราก็เติม ค่อยๆเติมไปทีละชิ้นส่วน ตอนนี้เติมหนวดเข้าไป กะให้ตรงจุดปุ๊บ เราก็พับลวดเข้าไปด้านหลัง แล้วเราก็ตัดแล้วก็หนีบเลย หนีบลวดเข้าไปตรง ตรงส่วนหัวของโดเรมอนเลย เสร็จแล้ว อ่า พี่มอนยังไม่มีปาก ปากใช้สีแดงเหมือนเดิม ตัดมาพอประมาณนะคะ อยากได้ปากกว้างหรือปากเล็กก็ <laughs> แล้วแต่ชอบเลย พี่จะตัดมาประมาณนี้ ประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็โค้งเป็นรูปยิ้ม แล้วก็พับลวดย้อนลงมานิดนึง เสร็จแล้วก็ทาบลงไปให้ตรง แล้วก็พับลวดล็อกได้เลย คือดูยังไงก็ ก็พี่ม่อนน่ะเนาะ ยังไงก็น่ารักอะ เป็นงานขายดีนะคะ งานตัวการ์ตูนน่ะ คือถ้าทำโดเรมอนได้นะ ลายอื่นก็จะไม่ยากละค่ะ นี่ไง เหลืออะไรคะ กระเป๋า ตัดสายยางมาประมาณเกือบสามนิ้วได้ แล้วแต่ขนาดตัวด้วยนะคะ ถ้าตัวเล็กก็ตัดเล็กๆก็พอ อันนี้พี่ก็ทำกระเป๋าค่อนข้างใหญ่นิดนึง จะเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ โค้งมา ฝั่งหนึ่งจะยาวกว่าเพื่อที่จะได้พับ พับให้เป็นปากกระเป๋า แล้วไปจดอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมคะ ถ้าดูตามแบบก็ไม่ยากเลย แล้วก็พับลวดย้อนมาอีกฝั่งหนึ่งให้มันมีลวดสองด้านที่จะล็อก ใช้วิธีล็อกที่แขนเลย แต่จัดทรงก่อนนะคะ จัดทรงให้เขาให้ลวดแน่นๆ เอามือบีบตรงกลางของกระเป๋า แล้วก็ดึงลวด คือลวดตัวนี้เราสามารถบังคับเขาได้ ดึงลวดไปพันที่แขน แล้วก็ไม่ต้องพันหนามากก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัดเลย แล้วก็หนีบเลย แค่นี้ก็แน่นแล้ว เสร็จแล้ว เหลืออะไร เหลืออะไร คอปเตอร์ไม้ไผ่ แน่นอน คอปเตอร์ไม้ไผ่เราใช้สีชมพู อ๋อ ยัง เอากระ เอา <laughs> กระพวนก่อน เครื่องประดับก่อน คอปเตอร์ไม้ไผ่รอแป๊บ ใส่สร้อยให้พี่ม่อนนิดหนึ่ง กระดิ่งสีทอง พันที่คอเลยค่ะ พันพอแน่นแล้วก็ตัดแล้วก็ใช้คีมหนีบล็อกได้เลย ดึงลวดที่พันที่คอเข้าไปให้สุดแล้วก็ล็อกได้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำคอปเตอร์ไม้ไผ่สีชมพู ตัดลวดมาประมาณสองคืบเพื่อที่จะเอามาเกาะเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่ พันเกลียวประมาณสามเกลียว แล้วก็รอ ทีนี้เราจะใส่ใบพัด ไม่ต้องยาวนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณสองเซนก็พอ แล้วก็พับเข้ามา แล้วก็ใส่คอปเตอร์อีกฝั่งหนึ่ง ลวดสังเกตดูจะจะใช้ลวดไม่เยอะ เส้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถดัดโค้งไปโค้งมา โยงใยให้มันเป็นเหมือนการวาดวาดภาพด้วยปากกาเส้นเดียว แล้วก็พัน ย้อนกลับมาแล้วก็พันเลยคราวนี้ สักสองสามเกลียวแล้วเราก็ตัด อันนี้จะทำเป็นห่วงสำหรับห้อยพวงกุญแจนะคะ ทำเป็นห่วงแล้วเราก็พัน พันที่ก้านห่วงเสร็จปุ๊บก็ตัด ตัดแล้วก็ใช้คีมหนีบเก็บคมนิดนึง จัดทรงจัดระเบียบนิดนึง เสร็จแล้ว เตรียมใส่พวงได้เลยงานพวกนี้จะเหมาะสำหรับเด็กๆ หรือว่าใครอยากจะเอาไปทำเป็นอาชีพเสริม ก็ ก็ดีมากๆเลยนะคะ อย่างเด็กๆเนี่ยจะช่วยฝึกเรื่องสมาธิด้วย เพราะว่าคือพอมืออยู่ที่ลวดอยู่ที่คีมอยู่ที่สายยางเนี่ย มันจะไม่วอกแวก ได้จินตนาการด้วย สวยมาก เห็นไหมคะ คือลายการ์ตูนเนี่ย พี่ค่อนข้างที่จะทำหลากหลายมาก เราจะทยอยทยอยทำ ถ่ายคลิปลงมาให้ได้ได้ดูกันได้ฝึกกันนะคะ สนใจอยากจะ หาอุปกรณ์ที่ร้านพี่มีขายนะ ก็ติดต่อมาไม่ว่าจะเป็น ไลน์เบอร์นี้เลย หรือว่า Facebook Fanpage ก็ติดต่อมาได้เลย F โฟร์ Handmade ค่ะ ที่ร้านก็จะมีอุปกรณ์จำหน่ายครบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ